อะไรอ่ะ
ซื้ออะไรไปซื้ออะไรไปอ่ะ
ซื้ออะไรไป
จำไม่ได้มันมีหลายเลข
เออ
อ๋อ
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะหลายใบเลย
ทำไมอ่ะได้เลขมาจากอะไรอ่ะพูดเริ่มเลย
อ๋อลอง
ฮะหนูเพิ่งไปไหว้อ้าวเริ่มละ
ไหว้อะไรมา
เออเอามาสิ
ยานาคใช่วันนั้น
ไปไหว้อะไร
อุ้ยเป็นยังไงวันนั้นไปไหว้อะไร
ยานาควันนั้นเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดหกหรืออะไรสักอย่างวะ
ฮะ ใช่ก็คือคือเริ่มต้นจากต้นปีวันเกิดหนู
อืม
เออ
เฮ้ยแล้วมันออกอะไรเนี่ย ว้าย
ไม่
ถูก
ไม่ถูก
แล้วเธอจำได้หมดเลยเหรอ
เออ
เปลี่ยนประเด็นเลยแล้วเรื่องนี้เลิกถาม
เออ ปกปกปกติเราเล่นหวยบ่อยไหม
ค่ะ ไม่บ่อยไม่บ่อย
เข้าทางเลยสิอมรินทร์มึงอ่ะ
ว้ายอย่ามาพูดคำว่าหวยนะคะ
เอออ่ะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อ่ะ
เออลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ ปกติเราชอบเล่นไหมลอตเตอรี่
เออ
ค่ะก็เล่นบ้างนิดหน่อย
ทำแล้วนิดหน่อยทำไมทำไมถึงชอบเสี่ยงโชคลูก
อืม
ก็หนูอยากรวยทางลัดอ่ะ
เออ
<laughs> ก็ทำงานมันเหนื่อยอะเห็นไหม
เออเออจริง
อืม
ก็เจ็ดวันการละครก็ผ่านมาแล้วเรา
เออ
เออ
ก็หวังอยากจะคิดว่าเฮ้ยอยากรับงานแบบตามใจเราบ้างปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้
เออ
อ่ะแล้วถ้างวดเข้า
ย
เออ
ลูกรางวัลที่หนึ่งเลิกทำงานเลยไหม
ก็เดี๋ยวรับปีละเรื่องนะคะ
อ๋อ
อ่า
ตรงนี้เลย
แต่ฮานะวันนี้ที่ไม่ได้ถูก
แต่ตอนนี้ รับเจ็ดวันไปก่อน
ติดต่อมาได้เลยค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆคิวยังได้อยู่
ปกติเราไปหาเราไปขอเลขอย่างนี้จากไหน
เออ
อุ้ยต้องเปลี่ยนน้ำเสียงด้วยอะ
อ่ะไม่มันต้องมันลึกลับไง
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ปกติแล้วอะหนูไม่ใช่คนที่แบบว่าไปไหว้ขอเลขที่
เออ
อืม
ต่างๆแต่ว่าจะเป็นแนวที่แบบเหมือนเห็นใครที่เหมือนเขาแบบ
อืม
ซื้อเยอะเองเหรอ
ไม่ใช่เหมือนเห็นคนขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
อ่า
อ่า
ใช่น่าสงสารแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากอุดหนุนเขาอยาก
อ่า
อ๋
ช่วยเขาอย่าง
อืม
อ
ไม่ใกล้เคียงอะไรสักอย่าง
นี้
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับ
เยอะไหมเราซื้อเยอะไหม กี่ใบกี่ชุด
ค่ะ ก็ชุดละสิบใบห้าใบ
โอ้
อุ้ย
เรามีงบไหมว่าแต่ละแต่ละงวดเรามีงบซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่
ไม่จำกัด
เคยซื้อเยอะสุดเท่าไหร่ลูกเคยหมดเยอะสุดที่ไปอุดหนุนเขาเนี่ย
ไม่เยอะค่ะก็หลักพัน
อ่า
อ๋อเก้าพันเก้า
อืม
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หลักพัน
อ่ะแล้วเคยได้บ้างไหมเคยถูกบ้างไหม
ก็เนี่ยค่ะที่กำลังจะเล่าว่าเมื่อตอนต้นปีอ่ะเดือนมีนาคมใช่ไหมคะก็คือ
อืม
อืม
วันเกิดหนูแล้วหนูกำลังถ่ายหนังเรื่องนึงกับพี่คริส
อ่า
พี่คริสคริสสิงโตอะค่ะแล้วพี่คริสเขาก็ซื้อให้หนูเป็นของขวัญวันเกิดเพราะว่า
อ่าฮะ
อืม
มันไปถ่ายวันเกิดหนูพอดี
อ๋อ
ก็ถูกไปสามตัว
เอ
อุ้ย้
ย
พี่คริสให้โชค
สามตัวตรงเลยเหรอ
สามตัวตรงค่ะลอตเตอรี่นะคะ
สามตัวหน้าตัวหลัง
เออลอตเตอรี่เออ
ตัวหลังตัวหลัง
ใบเดียวใช่ไหมใบเดียว
เออ
สองใบ
ว้า
สองใบอุ้ยรวยเลยสิ
อ่าได้มาหก ได้มาหกพันบาท
ใช้หมดยัง ใช้หมดหรือยัง
สี่สี่สอง
หมดแล้ว
แปดพัน
ค่าน้ำมันหมดแล้วยายดาบอก
ใช่ไปถ่ายบางแสนด้วย
อันนี้คือ
ตรงเจ้าพ่อแสนไปซื้อ
เออ
เออ
ลอตเตอรี่ตรงเจ้าพ่อแสนแล้วพี่คริสก็คือไปหยิบมาให้แบบที่ไม่ได้ตั้งใจ
เออ อ่า
เราเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกไปให้คิดไหม
แล้วก็ถูกเลย ค่ะ
เอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกไปพันคิดไหม
ไม่ได้พัน
เออ
นี่ถูกรางวัลใหญ่สุดของเราเลยในชีวิต
ใช่ค่ะ
ความหวังเราคืออะไรคะการการเล่นลอตเตอรี่
ก็เป็นนักสู้สิบหกวัน
อ่า
ชีวิตเรามันต้องสู้
เออ
เออ
คือมันต้องสู้อ่ะ
ถ้างวดไหนมันไม่ได้ซื้อมันจะมีอาการยังไง
มันจะเคี้ยวงอกค่ะ
คือยังไง
เคี้ยวงอกมันยังไงอ่ะ
มันจะเริ่มกลายร่างอ่ะเล็บ
เออ
เออ
เริ่มยาวเขี้ยวเริ่มงอกอะไร
อืม
แล้ว
อย่างเงี้ย
เออ
ยิ่งเข้างวดนั้นเลขที่
ตัวเริ่มเปลี่ยนสี
เลขเลขที่เราคิดมันออกด้วยอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
เคล็ดลับการเลือกของเลขเราคืออะไรอ่ะ
เคล็ดลับเหรอ
เออการเลือกเลขของยาดามันนึกขึ้นในหัวหรือว่าเห็นอะไรถึงจะแบบเอาไป
มันจะเป็นแนวคุยกับแม่ซื้อ
ซื้อ อ่า
อ่ะเฮ้ยแต่หนูว่าให้เลขกับพี่ๆแฟนคลับถูกทุกงวด
คุยเรื่องเลขกัน
อุ้ย
อ๋อ
เอาจริงเหรอเนี่ย
เธอใบหวยเก่งเหรอ
ใช่ค่ะใบหวยเก่งสามตัวก็คือออกหมด
คือเรา
ใบเลขใบเลข
เลยแต่ว่าไปสลับกันนะว่าแบบเราจะซื้อเลขไหนเจอลอตเตอรี่อันไหนอะไรอย่างงี้
อ่า ก็คือเราบอกไปเลขหนึ่งถึงเก้า
อืม
ฮะ
แฟนคลับก็เลยซื้อถูก
<laughs> สามตัว
นาย อ่าแต่ว่าเราก็จะไม่ถ้าซื้อเองจะไม่ค่อยถูกแต่
เออ
ใช่ค่ะถ้าซื้อ
ถ้าจะบอกคนอื่น
เออ
เองจะไม่ถูกใช่
ก็ได้
เออ
อืม
เหมือนรู้ตัวว่าถ้าเกิดตัวเองเป็นคนที่แบบโลภอยากได้อะไรอ่ะ
ดวง อืม จะไม่ได้
จะไม่ได้
อ๋อ
อ่า
มีหน้าอะไรอยากมีแฟนไม่มี
ดวง เอ้ยเอ้ยเข้าเรื่องนี้ยังไงอ่ะเฮ้ยมายังไงขอบคุณมากเลยที่เปิดประเด็นให้อ่ะเข้าเรื่องนี้เลย
แต่ยังไม่ได้ทำ
เอ้ยหยุดหยุดหยุดพอแล้ว
อะไรยังไง
มันยังไงมันยังไง
อ่ะ
มันยังไงมันมันดู
ขา
มันยังไงอ่ะ
น้อยเนื้อต่ำใจยังไง
เออ
อืม
มันก็อย่างนั้นแหละ
อุ้ยเสียงเปลี่ยนด้วย
อืม
เสียงเปลี่ยนด้วยอ่ะ
เสียใจยิ่งกว่าผิดไม่ถูกหวยอีก
มันต้องมันต้องเปลี่ยน mindset แบบว่าไม่อยากมีแล้วเดี๋ยวมันจะมี
จริง
เออ
งั้นบอกตอนนี้เลยว่า
ไปขอหรือยังไปขอหรือยัง
ขอใครคะพี่พี่มีแนะนำไหมคะ
ที่เขาไปไปกัน
พี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
พระแม่ลักษมีใดๆข้ามนางข้าม
เออมีไหมมีไหม
อ๋อพระแม่ลักษมีเหรอ
ใดๆ
เคยขอไหม
เออ
มีไหม
เคยขอไหมเราเคยขอ
ไม่เคยค่ะ
ลองไปดู
เออลองไหม
ไม่เคยขอเรื่องความรัก
เออ
อ๋อของงาน
ของงานของเงิน
วันนี้ไปทันทีเลยไหม
เออ
เดี๋ยวก็ตึกเกสรเปิดอยู่
เออ
เออแสดงว่าเรารู้จุด
รู้จุดละล็อกเป้าก่อนเล็งเป้าหมาย
เออ เขาบอกว่าจะต้องแบบเขียนให้ละเอียดนะว่าอยากได้แบบไหนอะไรเรา
เออ
list ไว้หรือยังว่าสเปคเรา
อืม
อืม
ที่อยากได้ต้องประมาณไหน
อ๋อต้อง list อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช
ใช่
เราเปิดเล็บให้แม่ให้พระ
่
โอ้แนะนำดีเนาะเรามียังอ่ะ
แม่ดูได้นะ
เรามี
ยังไม่
บางคนเขาต้องไปเปิด
เลฟไหมเรามีเลฟไหม
คิดอยู่
โทรศัพท์ให้แม่ดูเลยนะว่าอยากได้แบบนี้
เออมันต้องมีเลฟไปเปิดรูปให้แม่ดูนะ
นี่จะเอา
จริงเห
อืม
จองกุกวีเทสไปยื่นว่าอยากได้แบบ
รอ
เออ
จริงเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ยัง
เราต้องเล็งเป้าหมายก่อน
ยังไม่ได้ไป
ใช่
ก่อนอื่นอ่ะยังไม่มีเป้าหมาย
เออ เออก็ประกาศไหมล่ะว่าเผื่อใครสนใจยังไงใช้พื้นที่สื่อเป็นประโยชน์ค่ะยาดา
อืม
เคยทำแล้วนะ
อืม
เออมีไหม
แล้ว
ไม่มีอ่ะแสดงว่าผิดเป้าหมาย
อืม
เขาอาจจะกลัวหรือเปล่า
เออ
กลัวอะไรคะ
ไม่กล้าเข้าหาไง
หนูเหมือนอีมิงเหรอ
ไม่เราเป็นดาราดังแล้วใครเขาจะไปกล้าทักหา
เออ
ลองดูลองลองดู
เออ
สเปคเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เออสเปคสเปคไปซิเผื่อใครตรงสเปคอ่ะบอกสิ
เฮ้ย
ยิ้มหวานหรือเปล่า
สเปคใช่ไหม
เออ
ก็ชอบคนน่ารักไงชอบคนที่
อ่า
อ่า
เหมือนหนูอยู่ด้วยแล้วหนูก็แบบน่ารักไปด้วยอย่างเงี้ย
กวนๆหรือเปล่า
เออ
กวนๆเออ
หมายถึงหนูกวนเขา
ไม่ให้
ไม่เขาเขา
เขา
เขาว่ากวน
กวน
กวนหน
เรา
เขาเต้นเก่งๆอ่ะ
ู
เต้นที่เป็น step เหรอ
อืมไม่ไปไปเรื่อย
เต้นไปเรื่อยเต้นไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ต้องบล็อกแบ็คไหมต้องบล็อกแบ็คไหม
บอกแบ็คเหรอคะ
บอกไป
type หมาเด็กเหรอคะ
มาเด็กเออ
เออ
เฮ้ยทำไมเรารู้อ่ะ
มันเป็น type สากลค่ะมันเป็น type สากล
จริงๆเราแพ้ไทยหมาเด็กปะ
แกล้งบ้าไปเลย
แกล้งว่าฮะแกล้งปวดหัวเหรอ
เออ
ก็คือยังโสดสนิทเลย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 แบบ
ค่ะ
คนคุยก็ไม่มีเหรอลูก
ไม่มี
เศร้าเนาะ
เคยดู direct เปล่า
ฮะ
เคยดูใน direct หรือยัง
ไม่ดู
เอาไปดูเผื่อมี
เออ
หรอ
อืม
อย่าไปดูเลยไม่มีแต่ช็อกกว่าเดิม
แกล้งๆดูเนาะ ว้าย ก็จริงนะ
shot feel น้องทำไม
เนาะอืม
อ่ะจบเรื่องทั่วไปแล้วขอเรื่องงานช่องนิดนึง
จ้ะ
ค่ะ
เออ
ดวงใจเทวพรหมแฟนคอนเสิร์ต after party
อ่า
อืม
ขอบคุณมาก หนูยังจำชื่อไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ใกล้แล้ว
ช่องมาใกล้แล้ววันไหนมา
ยี่สิบห้าสิงหาคมนี้ใช่ไหมคะ แฟนคอน
ใช่
ก็เป็นงานที่เหมือนแบบพวกเราทุกคน
อืม
ดวงใจเทวพรหมทั้งทุกเรื่องเนี่ยทั้งสิบเอ้ยทั้งห้าคู่สิบคนนะคะ
อืม
ก็จะได้มาแบบเหมือนเป็นการขอบคุณแฟนคลับ เพราะว่าก็จะล่ำลาตัวละครกันแล้ว
อ่ะ อ่า
มันเหมือนเป็นแบบมันครบแล้วในซีรีส์ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือจะจัดงานที่มันเหมือนเป็นแบบ after party เป็นงานแบบสนุกสนุกที่ให้แฟนคลับทุกๆคนน่ะเขาได้มาร่วมสนุกด้วย
อืม
แล้วก็เหมือนเป็นแฟนมีดด้วยไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมต่างๆที่ได้ทำร่วมกัน
ดู teaser คือ
อืม
joy กันมากเลย
จอยมาก จะบอกว่า teaser ที่ ที่ออกมาเบื้องหลังคือหนูกับไมกี้เต้นเพลงยายแลมนะคะ
อืม
เออ
แต่ว่าโดน
เหรอ
brief ว่าขอยายแลมแบบติด glam
อ่
อ๋
อ่า
า
อ
เราเลยต้องติด glam นิดนึงแต่เบื้องหลังคือยายแลม
อ่ะแล้วในในงานจะมีไหมยายแลมจะมาไหมในงาน
ค่ะ ไม่บอก
อ่า
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
มันเป็นเซอร์ไพรส์
เออ
เออ
ซ้อมไปถึงไหนแล้วซ้อมเริ่มซ้อมยัง
ยายแลมอ่ะ
ยัง
ไม่โชว์โชว์อื่นๆเตรียมการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยถึงไหนแล้ว
ค่ะ ตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่เรากำลังประชุมกันอยู่ว่าใครอยากจะโชว์อะไร
อืม
เพราะว่าคือทางพี่ดิวอะค่ะเขาอยากให้ทุกคนอะได้โชว์ศักยภาพตัวเองได้อย่างเต็มที่
อ่า
คือตอนเนี้ยฝั่งฝั่งหญิงของเราอะค่ะ ก็คือนัดแนะกันแล้วว่าเราจะโชว์อะไรบ้าง
ค่ะ อ่า
แต่ฝั่งชายเนี่ยคือมีเรื่องพีคๆเยอะมาก
เช่น
เออ
เช่นเลยเหรอคะ
ซิกแพคเหรอ
อาทิ spoil หน่อย
ความสามารถของแต่ละคนที่แบบเฉพาะบุคคลที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้มาก่อน
ค่ะ อ่า
อ๋อ ไมกี้มีอะไรที่เขายังไม่รู้อีกเหรอ
เช่น กระพริบตาได้
อ่าไมกี้อืม
เออไม่อยากหลุดเลย
รอดูรอดู
เอ่อจะมี moment ฟินฟินของแต่ละคู่ไหม
เออ
ค่ะ
มีไหมฮะ
ต่อถ้าคู่หนูเหรอคะ
เออ
ใช่
ปณิดาเหรอคะ
เออ
ต้องไปหาจับจิ้นกันเอาเอง
อ่า
อ่า ต้องไปซูมกันเอาเอง
เออ
หายากนิดนึง
ทำไมอ่ะเราเป็นสายช็อตกันอย่างเดียว
อ๋อ
เป็นสายช็อตค่ะ เป็นคู่หยุ่มอ่ะ
เออ อ๋อ
เออ รักแบบหยุ่มหยุ่ม
รักรักแบบหยุ่ม
อ่ะโอเคก็ถือว่าเดี๋ยวไปเจอกันยี่สิบห้า
ๆไปเจอกันได้ที่ สิบห้า สิงหาคมค่ะ
เปิดขายบัตรแล้วหรือเปล่า
ใกล้จะเปิดละค่ะ ใกล้จะเปิดละ
เออเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้เองค่ะ
อ่ะโอ้
เดี๋ยวรู้เอง
เดี๋ยวเรา
ถามก่อน
ตามข่าวเอา
ขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ะ
จำ
ขอบคุณ
อินเสิร์ตค่ะลูก
ไม่ได้
ค่ะ